ลุค ชาญวิทย์ น้องชายใบเตย เผยภาพอบอุ่น พี่สาวสวมกอดครอบครัว หลังถูกปล่อยตัว ลุค ชาญวิทย์ ทวีสิน น้องชายใบเตย สุธีวัน โพสต์ภาพพี่สาวกลับสู่อ้อมอก กอดพ่อและแม่ เจอลูกสาวครั้งแรก หลังถูกปล่อยตัว หลังจากที่นักร้องสาวใบเตย สุธีวัน ทวีสิน ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลุค ชาญวิทย์ น้องชายมารับตัวกลับบ้าน และล่าสุดวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ลุคได้โพสต์ภาพแสนอบอุ่นของใบเตย มุ่งตรงไปโรงพยาบาล หาคุณแม่ที่นอนรักษาตัวจากอาการป่วย และกลับไปกอดคุณพ่อ พร้อมพาน้องเวทมนต์ไปไหว้พระสวดมนต์ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้พี่เตยนะคะ ลูกดีใจที่ได้พี่สาวที่รักที่สุดคนนี้กลับมามากๆ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เรากลับมาได้เจอกันอีกครั้ง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงคุณแม่ด้วย ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นมากๆ หมอให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้แล้ว หลังจากนี้ก็ดูแลครอบครัวกันต่อไป ขอให้ทุกคนพบเจอแต่วันดีๆ และมีความสุขเช่นกันนะคะ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นไอจี ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ